วะ
อันนี้อันนั้นบอลนี่ระเบิดดอก
ล้มอีกล้มอีก โทษทีเลยน้อง
เล่นมาติดเกือบ
สวัสดีครับทุกคน พบกับผมนายแม็กแล้วก็ทีมงานลูกหมูมีแลมโบโก้แล้วก็ต้นตุ๊ดติ๋ว
ดอแมว
<laughs> ต้นตุ๊ดติ๋ว
หนึ่งดอแมวเหรอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ now
ไม่เคยพูดไม่เคยพูด
ไป เรามัน family เรามัน
ไม่เคยพูดไม่พูดไม่เคยพูด
เรา
เหี้ย
หนึ่งหนึ่งแทนที่ต้อง
โอ้โห
สองเสือกวิ่ง
ยังไม่ทันเริ่มเกมก็ทะเลาะกันเลยเหี้ย
ไม่เกี่ยว
แม่
ไม่เกี่ยวเลยไอ้เหี้ย
วิ่งไปเติมน้ำมันยันนู่นเลยเหี้ย
กูไม่เกี่ยวเลย
เจริญละช่องกู
เหี้ย อันนี้ตายไปฆ่าพวกมึงให้หมดไอ้เหี้ย
ก็มาดิกูอยากเจอเล่นเมื่อวานเนี่ยเอารถที่เหี้ยมากูยิงให้ร่วงหมดเลยสัตว์
ไปแล้ว
บอดไอ้เหี้ย โอ้โห
เฮ้ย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 โอ้โห แลมโบ้
สองเกาะ
แลมโบ้ แลมโบ้หน้าเกือบหงายเมื่อกี้
เกาะไอ้เหี้ย แล้วเดี๋ยวแม่งนะวิ่งไปเก็บเกาะก่อนด้วยนะพี่ลิงไงไอ้สัตว์
อะไร อุ้ยดูโอ้โห
ระวัง
นี่ขนาดโดนบอดยิงนะยังวิ่งนำขนาดนี้ ชีวิต
เฮ้ยมี
เอาแล้วมีแล้วมีแล้วครับ
กูไม่ตายว่ะ
มีเหลือง
ไม่ตายว่ะเย้ย
มีเหลือง ไหนวะ
ถามโก้ถามสวิงขึ้น
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างบน
เอ้า โหแล้วผมวิ่งลงมาข้างล่าง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้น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 
ไหนอะไม่เห็นมีเลยทางนี้ทางนี้ไม่เห็นนะ ทางฝั่งเนี้ย
ไม่ตายก็แตกกูไม่ตายไอ้เหี้ย
วิ่งหนี
โอ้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 เอ้ยมันหงายหลังลงมาเลย
ไอ้เหี้ยก็ไม่ยิงเลยไปเก็บของไงทุกคนเราเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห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  โอ้โห เอามาทำไมเนี่ยลูกซอง
นั่นไหน ข้างล่างเหรอ
เราไม่ยิงนะรอเก็บศพ
ตรงนั้น
ไหนวะ ไหนวะ
ตายเลย
บ้านเนี่ย
เพื่อมันด้วยครับ
เอาไหม ล่อคืนก็
เฮ้ย มันส่องกูอ่ะกูโดนว่ะสปอร์ตว่ะกูโดนสปอร์ตอ่ะ
ไม่โดนเลย
อุ้ย
โดนเหรอปล่อยโดนเหรอ
น่าจะตัวพลอยโดน
นี่บนฟ้าก็ไม่มีโดน
เนี่ยเสียงโดนระเบิด
เนี่ยเล็งหน้ามึงอ่ะเล็งหน้ามึงเลย
ใกล้ๆเนี่ย
เออเล็งใกล้อ่ะ
ดู เดี๋ยวค่อยดูแผนการอันแยบยลเดี๋ยวค่อยดูนะ
เล็งไกล โดนกระทืบ
โดนเก็บสามอีอ่ะ จะแกล้งเขาไอ้สัตว์เอาอะไรนะอีรอบนั้นก็เอาปืนไงจะเอาปืนเขาไปโยนทิ้ง
เอากองเลย โยนขึ้นรถอ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรเหี้ยวันนั้นน่ะพี่ลิแม่งไปโบกเขาไอ้สัตว์6ตัวไอ้เหี้ยอย่าพูดมากเถอะ
โดนยิงไอ้ที่
ไอ้เหี้ย LTV 6ตัวไอ้เหี้ยเกาะม่วงมาเลยสัตว์ไปยิงเขาไอ้แม่
มือไวไปหน่อย
<laughs> โทษทีปืนมันลั่น
เหี้ยเดียวแม่งหลับไอ้เหี้ยลงไล่ยิงถล่มที่หายหมด
เอาหมดตัวเลย ยังไม่เหลือขี้สัตว์
โอ้โหแล้วนอนเอาไรเฟิลส่องขนาดนั้นดู
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไป
แล้วใครจะมา
แล้วไป
โอ้ โอ้เสียเวลาจริงเลย
เออรถแดงขึ้นแล้วก็สายแดงแล้วไปล่ามันสีแดง
โห
ตีหกตีหกตีหกนี่คันนี้ข้างหลัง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 
ไหนวะ
คันนี้คันรถบอดนี่รถบอดนี่
คันหน้าก็มีเว้ย
แล้ว
รถระเบิดจอก ระเบิดจอก ยิง
แตกแตกแตก ล้ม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 
ลงไหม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 
เอาคนนึง นะ
โดนเหยียบกล้วยพี่โดนเหยียบ
ล้มอีกล้มอีก ไม่ได้เหยียบกูหรอกล้มอีก โทษทีเลยน้อง
ตัก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมีรถอีกคันนึง
ก็สามก็สาม
เฮ้ยไอกระเป๋ามาทางนี้กระเป๋ามาทางนี้
เฮ้ยรถ
กระเป๋าบอสมาทางนี้ นั่นไงโดนแล้วกูโดนแล้ว
เหี้ยนั่งโง่ๆเลยสัตว์
กระเป๋าบอสมาทางนี้
ไม่มา มันจะไปเข้ากลับนู่นกลับที่โรงพยาบาลนู่น
มีอะไรเก็บบ้างเนี่ยโอ้โหชีวิต
ลุก
ยังไม่ออกเลยยังไม่ออกเลย
ต้องมารับก้มดูรถอยู่นู่น เออนานมีคนยิงเว้ย
จีมันอยู่เลยจีบอะ จีมันขึ้นอยู่เลย มันขึ้นอยู่นะจีบอะใช่ปะ เอามาแดงออกดิมาร์คจีบอะ มาร์คจีบออกดิ เอามาร์คจีบออก
ออกหมดแล้ว
ฮออะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ยนั่นกำลังจะออกเลย
มันนั่ง อยู่เว้ย มันนั่งอยู่เว้ย
ออกหมดแล้ว
เฮ้ยเนี่ยมันยิงกันอยู่เนี่ยตรงฮอเนี่ย
มันนั่งอยู่เว้ย
เมื่อกี้มันยิงกันอยู่นะเนี่ยตรงฮอเมื่อกี้
นู่นหอยไปขับหอยิงกันไอ้เหี้ยน่ะ
ก็เออไง
ทำไมกูปืนเปลี่ยนไม่ได้อ่ะเปลี่ยนปืนไม่ได้อ่ะ ผมฮอไปไหนไม่เหี้ยมันไส้ปะ
ยิงไม่ได้ยิงก็
มีคนยิงไปแล้ว cannot shoot right now
เฮ้ยบนรถเห็นป่ะโก้รถ นี่รถฝั่งนี้
เปลี่ยนปืนไม่ได้เหี้ยปืนเปลี่ยนไม่ได้เป็นเหี้ยมาเนี่ย
อ่อนเนี่ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนผมไม่ได้
อ๋อกลับบ้านไปแล้วเฮีย
เปลี่ยนไม่ได้ไอ้เหี้ย
ทำไม
เก็บไม่ได้ด้วยกูอ่ะกูบอกเลยทีเนี้ยบั๊กกันด้วย
ยังเห็นรถแดงอยู่เลยวะ เนี่ยพี่ยังเห็นรถแดงอยู่เลยนะ
ยังไม่ออกนะไอ้เหี้ยกลับเถอะกลับเถอะ
ทำให้
บั๊กกันบั๊กกัน บั๊กกัน บั๊กกันหนึ่งตอนนี้
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยทำให้หน่อยปล่อย UAV เล่นอยู่
ตรงไหนอะ
มีบอร์ดปะวะ บอร์ดทั้งนั้นเลยไปหมดแล้ว
กลับไปแล้ว เนี่ยบั๊กไปแล้วกูอ่ะ
ไปหมดแล้วกลับบ้านกลับบ้าน เอากลับบ้านนี่เฮียรออะไร
เฮ้ยกล่องมันยังไม่ไปเลยนะเนี่ย
มันหนีไง
ไปไป
ไปยัง
เอารถ
มีของก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยขึ้นรถก็ไม่ได้
เรียบร้อยอยู่เนี่ย
เก็บของไม่ได้เหรอลองโยนปืนทิ้งนี่
เราโยนไป
ไม่มันกดตัวอะไรไม่ได้เลย
<laughs>
เผลอกลับเผลอกลับไปก่อนที่ไหนกูว่า
กดแท็บอ่ะกดแท็บอ่ะ ไป
วิ่งไปเหรอ
งั้นกลับเลยก็ได้งั้นกลับเลยก็ได้
ไม่ดีว่ะ
คิวแตกยุดไรนาวนี่
ยิงก็ไม่ดีเนี่ย
วิ่งเหรอ
ไปที่อื่นดีกว่าไปที่อื่นกลับกลางเมืองให้กลับอ่ะ
กลับนี่ไปเลยนี่เนี่ยรถ
นี่ไงไอ้เฮียนี่มันล่าเราอยู่เนี่ย วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในกล่องเนี่ย กล่องวะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ปลอดภัย
ระเบิด
ลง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 
แต่บอกไม่ได้ยังแน่เลย
มีคนกลับ
ขับไม่ได้ขับไม่ได้ ขึ้นรถไม่ได้นี่ กดตัวสอดไม่ได้เลยเนี่ย
กดเปลี่ยนภาษาดิ
ไม่ได้ บักกระเป๋ามึงไอ้เหี้ย ลงเหลือเจ้าเหลือไปแล้วดีกว่า ของอะไรนี่คุณเลย
เฮ้ยเนี่ยมันออกมาเนี่ยมันจะออกไปเนี่ยกำลังจะออกเนี่ยไอ้ที่เนี่ย เล่นมันเปล่า
ทำไม ใส่กรอบได้นะเว้ยใส่กรอบได้นะ
ใส่เกราะไม่ได้
ปักไป
อะไรไม่ได้เลย
เอา
กลับปะกลับปะ
กลับก็กลับกลับก็กลับ
แป๊บนึงนึงเปิดได้ UV มาเล่นตาหน้า
กด F ไม่ได้
อืม
น่าจะแบบไอ้นี่ละมั้งเกมมันน่าจะรู้อ่ะเอ้ยไอ้นี่เก็บของ
ตามไป ไอ้เหี้ย
เยอะแล้วอ่ะ ใช่ป่ะ
เก็บด้วยก็ไม่ต้องเก็บแล้วอะไรเงี้ย
เออมันก็เลยแบบเอ้ยพอเหอะอะไรเงี้ย
ใช่กลับไป
ผมมีโนฮอแค่อันหนึ่งอ่ะใครเอา
หืม
โมฮอ
เอาหมดอ่ะ
ขอเป็น UV เถอะเหี้ย
อันนี้เอานี่ไปขาย ประมาณ30,000เนี่ยเก็บไป
โห
เนี่ยทองอันนึงเนี่ยทอง8,000เนี่ย
แต่ซ้ายเปล่า เอาเปล่า
โอ้โหแมสซี่นี่ขยันเก็บไปแย่
ถ้าไม่บั๊กยังไม่รู้เลยนะว่าของเยอะ
เวียนตายได้บ้าง
ที่เจอ ให้บอกว่าอยากให้เปลี่ยนการ์ดจอกันนะ
เปลี่ยนมา
แล้วไม่ซื้อรถเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเอารถไปดีกว่า ซื้อรถไปแล้ว เอ้ารถไปไหนอะ กดซื้อแล้วนะ
ยังเงินยังเหลือเลยนะ
เอ้า
รถมันซื้อไปแล้วเปล่า
มันหายไปแล้วซื้อไม่ได้แล้ว
มันศูนย์หรือเปล่า
ก็มาเพื่อ
หยุดแล้ว
เมื่อกี้มันยังขึ้นให้กูคลิกอยู่เลย ไอ้เกม restart ใหม่
กดยัง
กดไม่ได้
กลับไปเผือของหายเลยไอ้เหี้ย
ไปไหนอะ
ขับวนไงจอดทำไมเรา
ตาลายครับพวกกูลงดีกว่าวะ เหี้ย เวียนหัวไอ้สัส วันนี้ก็กลับออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ